ผลการประเมินที่ปิมบอกไปทั้งคลิปก่อนและคลิปนี้นะคะ ไม่มีความลำเอียงใดๆนะ คุณจองกุกเนี่ยเวลาเขาจะลุ่มหลงหรือสนใจอะไรอย่างหนึ่งแล้วเขาจะทำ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 มีการรักเกียรติของตนเองมากๆ คนแบบมีหลักการคิดที่ดื้อนิดนึงอะไรเงี้ยเขาเลยสลับเรือนกันนะคะ คล้ายๆของดวงน้องลิซ่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปิมเมอรี่กลับมาแล้วค่ะ <laughs> หลังจากหายไปหลายเดือนมากๆนะคะ ก็รู้สึกละอายใจนะ แล้วก็ขออภัยจริงๆนะคะสำหรับคนที่ปิมไปสัญญานะคะ ว่าปิมจะทำคลิปเนี่ยของคุณจองกุกนะคะ แล้วก็ลิซ่าเนี่ยว่าเขามีดวงสมพงษ์มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ปิมไปคอมเมนต์ว่าปิมจะทำให้ประมาณช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะจนถึงพฤษภาแต่ว่าตอนนี้ล่วงเลยมาถึงมิถุนายนแล้วต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปของปิมบางคนเนี่ยปิมรู้เลยว่าดูซ้ำหลายรอบมากๆนะคะเพราะเนื่องจากเห็นคอมเมนต์ซ้ำด้วยนะคะปิมก็รู้เลยว่าเนี่ยเขาต้องคิดถึงเราแล้วก็คิดถึงอยากให้เราดูดวงที่เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณลิซ่านะคะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องการดูดวงนะคะปิมขอพูดเรื่องเกี่ยวกับกำลังใจนิดนึงนะคะอยากจะได้กำลังใจการสนับสนุนจากแฟนๆทุกคนนะคะคือว่าการ Subscribe ช่องปิมเนี่ยมันจะทำให้ปิมรู้สึกมีกำลังใจมากเลยเพราะว่าปิมก็นั่งเช็คอยู่นะว่าแบบยอด sub อ่ะมันเยอะขึ้นในแต่ละวันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ยังมีอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้ปิมรู้สึกว่าปิมมีแรงกระตุ้นมีแรงบันดาลใจนะคะในการทำคลิปมากยิ่งขึ้นไม่หายหน้าหายตาไปแบบนี้นะคะสำหรับบุคคลท่านไหนนะคะที่รู้สึกว่าต้องการเป็นกำลังใจให้ปิมเป็นแรงสนับสนุนให้ปิมนะคะก็คือสามารถที่จะส่งกำลังใจเล็กน้อยผ่านทางบัญชีนี้ได้นะคะอ้อนวอนละกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ส่งกำลังใจและแรงสนับสนุนให้ปิมขยันทำคลิปมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณจองกุกเกิดวันที่ 1 กันยายนปี 2540 นะคะซึ่งเราไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ แต่ว่ารูปดวงของคุณจองกุกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อย่างที่ปิมได้บอกไปนะคะซึ่งปิมนั่งหาประวัตินะคะว่าเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรแล้วปิมก็จะไปดูประวัติด้านอื่นๆนะคะว่าแบบเขาได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงช่วงอายุเท่าไหร่ปีไหนนะคะแล้วก็ออกอัลบั้มเนี่ยช่วงปีไหนนะคะเพื่อเราจะได้สอบลัคนาดูว่าคุณจองกุกเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรค่ะเราก็จะได้หาจุดเริ่มต้นของดวงนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ลัคนาเนี่ยเราก็จะหาไม่ได้ว่าน้องอยู่จุดไหนนะคะเราก็จะนับเรือนต่อไปที่เกี่ยวกับการเงินเพื่อนฝูงการงานอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะอย่างแรกก็คือเราจะต้องหาลัคนาให้ได้เพื่อหาจุดเริ่มต้นนั่นเอง
ซึ่งจากการที่ปิมดูประวัติต่างๆอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะคะ ดูมาหมดแล้วเนี่ยปิมมองว่าหรือคาดว่านะคะว่าน้องจองกุกเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นเขาจะเป็นจุดนี้ค่ะ โดยลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะมีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำราศีค่ะ และดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตัวเองนะคะ ก็คืออยู่ใน ราศีสิงห์เองนะคะ คนที่มีดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ คือตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคะทำให้น้องนะคะมีความเป็นผู้นำสูง มีการรักเกียรติของตนเองมากๆ หากว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะต้องทำให้ดีให้เด่นให้โดดออกมาจากฝูงชนจากสังคมนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่มีเกียรตินะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะจะแทนความเป็นพระราชานะคะ แทนนายกรัฐมนตรี แทนประธานาธิบดี แทนอะไรที่เป็นบุคคลสำคัญนะคะ แทนอะไรที่แบบมีความแบบเหนือกว่าคนอื่น แบบเดินพรมแดงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ การที่แบบ มีดาวอาทิตย์กุมตัวเองแบบนี้นะคะ น้องจะต้องเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรี อยากให้คนยกย่องนะคะ อยากถูกยอมรับในสังคมนะคะ คือจะต้องแบบวางตัวเองให้อยู่ในลำดับที่แบบเหนือกว่าคนอื่น
คือเขาไม่ได้ไปทางร้ายนะ เหนือกว่าคนอื่นไม่ใช่ไปทางว่าแบบข่มคนอื่น หรือแบบว่าดูถูกคนอื่นอะไรแบบนี้นะ แต่เขาจะวางตัวของตนเองอะให้ดูดีนะคะ และให้คนอื่นอะเขายกย่องด้วยความที่เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ
นอกจากนี้นะคะของน้องไม่ธรรมดามากๆ นอกจากมีดาวอาทิตย์เนี่ยกลุ่มตัวเองได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วนะ มันยังมาพร้อมกับราหูด้วยค่ะ ราหูคืออะไร เลข 8 ไทยนี้นะคะ เป็นตัวแทนของราหูนะคะ ตามโหราศาสตร์นะคะ เขาจะมีคำพูดคำหนึ่งนะคะ ก็คือทายราหูให้ทายความลุ่มหลงมัวเมา แล้วยิ่งนะคะ มีดาวจันทร์เข้ามากุมอีกด้วยนะคะ ดาวจันทร์กุมกับราหูแบบนี้นะคะ ดาวจันทร์แทนจิตใจนะคะ พอมากุมกับราหูที่แปลว่าลุ่มหลงมัวเมานะคะ มันทำให้เขามีลักษณะที่เวลาจิตใจเขาอยากจะทำอะไรอย่างหนึ่งสนใจอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะทำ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 แล้วก็เลิก เหมือนคนที่แบบเวลาอยากกินผัดกะเพราอ่ะกินซ้ำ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 ทุกวัน แล้วก็หยุดพอ แล้วก็ไป เขาเรียกมัวเมาลุ่มหลงอย่างอื่น อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยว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 3-4 วันติด แล้วก็เลิกไปกินอย่างอื่นต่อ ตัวอย่างยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะ ก็คือคุณจองกุ๊กเนี่ยเวลาเขาจะลุ่มหลงหรือสนใจอะไรอย่างหนึ่งแล้วเขาจะทำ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 จนกว่าจะเป็นเลิศจนกว่าจะเป็นที่หนึ่งจนกว่าจะเก่งนะคะ แล้วเขาก็หยุดถ้าเขาแบบไม่ได้ชอบมันมากพอนะ
แล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาโอเคแล้วนะจุดเนี้ยเขาก็จะหยุด แล้วเขาก็จะไปหาอย่างอื่นที่เขามี passion แล้วเขาก็ทำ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 หลงไหลหลงไหลหลงไหลอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นในลักษณะแบบพื้นดวงเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ส่วนการที่ราหูนะคะกุมกับดาวพุธนะคะ ดาวพุธนะคะเป็นดาวตัวแทนของเรือน ลาภะอีกด้วยนะคะเรือนลาภะเนี่ยเป็นเรือนที่ 11 นับจากตัวเองนะคะนั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ ราศีเมถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีนะคะและดาวพุธมากุมกับ ราหูแบบนี้นะคะดาวพุธลาภะลาภะในศาสตร์ของปิมเนี่ยคือความสำเร็จนะคะดังนั้นเขาจะลุ่มหลงในความสำเร็จอีกด้วย เพราะว่าราหูปิมได้บอกไปแล้วคือทายราหูให้ทายความลุ่มหลงมัวเมานะคะพอราหูมากุมกับดาวลาภะแบบนี้นะคะคือเขาจะอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จอะและนอกจากนี้นะดาวลาภะของเขานะคะคือดาวพุธนะคะยังได้ตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะดาวพุธอยู่ในราศีแบบนี้นะคะได้ถึง3ตำแหน่งนั่นก็คืออุจจาวิราชราชาโชคและก็มหาจักรอีกด้วยค่ะซึ่ง3ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่แบบแต่ละตำแหน่งเนี่ยโอ้โหดีๆทั้งนั้นความหมายดีๆทั้งนั้นนะคะและนอกจากดาวพุธนะคะจะเป็นดาวประจำราศีเมถุนนะคะที่แปลว่าเรือนลาภะแล้วนะคะเขายังเป็นดาวประจำราศีกันนะคะที่เป็นดาวการเงินกระดุมพระของคนลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะคือ คุณจองกุกเนี่ยมีดาวตัวเองอยู่ในราศีสิงห์เรือนข้างหน้านะคะคือเรือนการเงินนะคะของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะทำให้ดาวพุธนะคะเป็นดาวตัวแทนการเงินของคนลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะพอดาวการเงินมากุมกับราหูแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้น้องเนี่ยลุ่มหลงในการหาเงินหาทรัพย์อยากหาเงินได้เยอะๆอยากแบบมีเงินไหลมาเทมาอะไรเงี้ยแล้วยิ่งดาวการเงินนะคะได้ตำแหน่งที่เป็น3ตำแหน่งอย่างที่ปิมบอกไปนะคะคือน่าอิจฉามากๆนะคนที่มีดาวพุธอยู่ในเรือนนี้นะคะและยิ่งเป็นดาวตัวแทนของดาวการเงินด้วยนะ น่าอิจฉามากๆจริงๆเราดูดาวทั้งหมดในเรือนราศีสิงห์แล้วนะคะต่อไปเราจะไปดูดาวอื่นกันบ้างค่ะมาต่อกันที่ดาวที่ดีที่สุดนะคะนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีค่ะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะก็คือดาวประธานฝ่ายกรรมดีฝ่ายบุญนั่นเองดาวพฤหัสนะคะคือดาวตัวแทนของสติปัญญานะคะดังนั้นพอดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนอลิเนี่ยก็จะทำให้เป็นคนที่มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเก่งนะคะแล้วก็เหมือนพลิกแพงเก่งนะคะมีความคิดอะไรที่พลิกแพงมีความรู้อะไรที่พลิกแพงแล้วทำให้ตัวเองแบบว่าเอาตัวรอดเก่งนะคะแต่ข้อเสียของการที่ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนที่หลบมุมแก่ตัวเองแบบนี้นะคะคือเรือนที่6และเรือนที่8เนี่ยเป็นเรือนที่หลบมุมแก่ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะทีนี้พอดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนที่หลบมุมแบบนี้ไม่ส่องแสงสว่างมาที่คนลัคนาราศีสิงห์แบบนี้นะคะก็จะทำให้น้องจองกุกเนี่ยเป็นคนมีความแบบมีความคิดที่เหมือนแบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะมีเหตุผลเป็นของตนเองมีวิธีคิดเป็นของตนเองที่แบบพอใครมาพูดมาค้านนิดนึงก็จะไม่เชื่อนะคะทำให้น้องเนี่ยมีลักษณะที่เหมือน ดื้อในสายตาของผู้ใหญ่เจ้านายค่ะ แต่ยังโชคดีอยู่นิดนึงค่ะ คือดาวพฤหัสเนี้ยของน้องเนี่ยมาสลับเรือนกันนะคะกับดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเกษตรเจ้าเรือนของราศี มังกรนะคะ ส่วนดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวประจำราศีมีนค่ะ เขาเลยสลับเรือนกันนะคะ คล้ายๆของดวงน้องลิซ่านะคะ เพราะว่าเกิดในปี 2540 อะไรประมาณเนี้ย คือดาวสองดวงนี้มันจะอยู่ที่นี่ค่ะ และสามารถสลับเรือนเป็นอนุเกษตรกันได้ การที่ดาวพฤหัสนะคะ ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนราศีมีนแบบนี้นะ มันก็ยังมีจุดด่างพร้อยอยู่ดีนะคะ เพราะอยู่ในเรือนมรณะนะคะ มันก็จะทำให้น้องเนี่ยดูไม่เป็นที่รักของเจ้านายผู้ใหญ่อาจารย์อะไรอย่างนี้ หัวหน้างานอะไรแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ายังโชคดีอีกแล้วทุกคน มันโชคดีที่เรือนราศีมีนนี้นะคะ มันเล็งกับดาวการงานค่ะ เรือนที่ 10 นับจากตัวเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ราศีพฤษภมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีและเขามาอยู่ในราศีกันนะคะทำให้ดาวศุกร์นะคะ มีดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนราศีมีนสลับกับดาวเสาร์เนี่ยเล็งเข้ามาในเรือนการงานค่ะทำให้ความหมายเนี่ยมันดีขึ้นมาได้ในเรื่องการงานนะคะ แม้ว่าเขาอาจจะไม่เป็นที่รักแก่เจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานอาจจะแบบดูไม่น่ารักในสายตาเหล่านี้นะคะ แต่ว่าพอดาวพฤหัสนะคะเล็งมาที่ดาวการงานของน้องแบบนี้แม้จะอยู่ในเรือนมรณะแก่ตัวเองแบบนี้นะคะ มันทำให้เรื่องการงานของน้องเนี่ยดูดีขึ้นมาทันที เพราะว่าแม้อาจารย์ผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าเนี่ยจะไม่ชอบในตัวความที่น้องเป็นคนแบบมีหลักการคิดที่ดื้อนิดนึงอะไรเงี้ยไม่น่ารัก นิดนึงนะคะเพราะเชื่อตัวเองสูงอะไรเงี้ยนะคะ แต่เขากลับชื่นชอบในงานของน้อง ด้วยความที่น้องมีความคิดที่แบบแตกต่าง ความดื้อของเขาอ่ะมันมีจุดที่เขาแบบเก่งอ่ะดื้อจนเก่งอ่ะดื้อจนได้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เจ้านายผู้ใหญ่อาจารย์ครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะรักในผลงานรักในการทำงานของน้องค่ะ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาเล็งเรือนการงานของน้องนั่นเอง ไม่งงใช่ไหมคือแม้ดาวพฤหัสจะไม่เป็นผลดีแก่ตัวน้อง แต่ว่ามาเป็นผลดีแก่งานของน้องทำให้น้องเนี่ยได้รับโอกาสดีๆนะคะ จากผู้ใหญ่เจ้านายอาจารย์ครู หรือว่าคนที่ให้ผลดีแก่น้องเนี่ยได้มากเลยโดยเฉพาะในปีที่ดาวพฤหัสจรมาถึงด้วยนะ ซึ่งมันจะเป็นปีไหนเดี๋ยวปิมจะอธิบายไปอีกทีหนึ่งค่ะ และในปี 2011 นี่เองค่ะ เป็นปีที่คุณจองกุกนะคะ เข้าไปออดิชั่นร่วมรายการนะคะซูเปอร์สตาร์ค่ะ แต่ว่าไม่ผ่านเข้ารอบนะทำไมถึงไม่ผ่านเข้ารอบเรามาดูจุดนี้ค่ะ เพราะว่าในปีนั้นนะคะ อย่างที่ปิมบอกไปดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในราศีมีนนะคะ ทีเนี้ยพอดาวพฤหัสมาอยู่ในราศีมีนเนี่ยเขาเป็น8นะคะ แก่ลัคนาราศีของคุณจองกุกนะคะทำให้น้องเนี่ยไม่ได้รับโอกาสดีๆนะคะ คือเรียกได้ว่าแบบกรรมการเจ้านายผู้ใหญ่หรือคนที่ให้ผลดีผลร้ายแก่ น้องได้นะคะ คือดาวพฤหัสเนี่ยเขามาเป็น8เนี่ยมันก็คือเหมือนแบบไม่ให้โอกาสน้องอะ่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสมันคือโอกาสนะคะ มันอยู่ในเรือนมรณะคือแบบดับสลายสูญสิ้นมาลายนะคะ มันความหมายของมันก็คืออย่างนี้นะคะ แต่มันโชคดีตรงที่ดาวพฤหัสอ่ะมันเล็งดาวการงานของน้องคือดาวศุกร์อย่างที่บอกไปนะคะ มันทำให้แบบแม้ว่าน้องจะไม่เข้ารอบนะคะ ในรายการซูเปอร์สตาร์นะคะ แต่ว่าน้องกลับถูกมองถูกเล็งเห็นนะคะ แก่บริษัทนะคะ หลาย ๆ บริษัทเนี่ยเข้ามาทาบทามน้องให้เข้าสังกัดค่ะ โดยบริษัทที่เข้ามาทาบทามน้องเนี่ยมีถึง 7 แห่งทุกคนไม่ธรรมดาเลยนะ นี่แหละคือผลของการที่ดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาเล็งดาวเจ้าเรือนกัมมะนั่นเองค่ะ คือได้รับโอกาสดีๆในเรื่องการงานค่ะ ตอนนี้นะคะปิมกำลังนำพาทุกคนเข้ามาอยู่ในจุดที่ว่าทำไมปิมถึงคิดว่าน้องเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ปิมกำลังบอกอธิบายนะคะ เหตุผลของการที่ปิมคิดว่าน้องเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มาต่อกันที่ปี 2012 ค่ะ เป็นปีที่น้องเนี่ยได้ไปเรียนเต้นนะคะที่ต่างประเทศนั่นก็คือที่ลอสแอนเจลิสค่ะ จะสังเกตได้ว่าดาวพฤหัสนะคะเขาย้ายจากราศีมีนนะคะ ที่อยู่ในเรือนมรณะของน้องเนี่ยแล้วก็เล็งไปเรือนการงานของน้องเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ในราศีเมษค่ะ ซึ่งราศีเมษเนี่ยมันคือเรือนเกี่ยวกับการต่างประเทศ คือเรือนสุภะนั่นเอง ทีเนี้ยการที่ดาวพฤหัสนะคะเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแบบนี้มันแปลว่าแบบน้องได้รับโอกาสเกี่ยวกับการต่างประเทศ น้องก็เลยได้ไปเรียนเต้นที่ต่างประเทศที่ลอสแอนเจลิสไงคะเนี่ยคือปิมกำลังจะอธิบายว่าแบบ ทำไมปิมคิดว่าแบบน้องเป็นคนลัคนาราศีสิงห์เพราะว่าปิมเนี่ยดูประวัติน้องว่าปีไหนปีไหนนะคะ น้องจะได้ทำอะไรได้โอกาสอะไรยังไงนะคะ น้องได้ออกอัลบั้มช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถบอกได้เลยว่าแบบน้องเป็นคนลัคนาราศีอะไรค่ะ ปิมเปิดไปที่ปี 2013 นะคะ จะเห็นได้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาย้ายนะคะ จากราศีเมษเนี่ยมาราศีพฤษภค่ะ ซึ่งเป็นเรือนการงานของน้อง พอปี 2013 นะคะ เป็นปีที่น้องได้เดบิวต์นะคะ เป็นสมาชิกวง BTS ค่ะ จะเห็นได้ว่าพอดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภแบบเนี้ยการงานของน้องจะพุ่งพรวดเพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีที่สุดนะคะ เวลาดาวพฤหัสอยู่ในเรือนไหนอ่ะ จะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับสิ่งดีๆอ่ะ แบบเหมือนมีทำบุญมาดีในเรื่องเรือนนั้นๆนะคะ และทีนี้ราศีพฤษภเนี่ยคือเรือนกัมมะ คือเรือนการงานของคุณจองกุกค่ะ การที่ปี 2013 นะคะ มีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนการงานของน้องนะคะ มันจะได้เกณฑ์ที่เรียกว่าปัสสาวะเกณฑ์ค่ะ คือดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนที่ 10 เรือนกัมมะของน้องนะคะทำให้การงานของน้องเนี่ยถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานโดดเด่นมากขึ้น มีโอกาสดีๆ ในเรื่องการงาน น้องก็เลยได้เป็นสมาชิกในวง BTS และเริ่มออกอัลบั้มในปี 2013 เป็นต้นไปค่ะ และในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ปิมจะมาบอกว่าดวงของคุณจองกุกและคุณลิซ่าเนี่ยเขามีดวงสมพงษ์มากน้อยแค่ไหนค่ะเดี๋ยวปิมจะขึ้นรูปดวงของน้องทั้งคู่นะคะแปะไว้ให้ดูกันจะๆเลยเทียบกันเลยค่ะก่อนอื่นเนี่ยปิมต้องขออนุญาตบอกตรงนี้ก่อนเลยนะคะแสดงเจตจำนงแสดงความเป็นปิมออกมาเลยนะคะว่าปิมไม่ได้เป็นสายของ DJ Snake ไม่ได้เป็นสายของจองกุ๊กไม่ได้เป็นสายช่ายสีคุณนะคะปิมเนี่ยชอบน้องลิซ่าแต่ปิมไม่ได้เชียร์บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะดังนั้นผลการประเมินที่ปิมบอกไปทั้งคลิปก่อนและคลิปนี้นะคะไม่มีความลำเอียงใดๆนะปิมไม่ได้เอาความลำเอียงของตนเองว่าจับคู่คนนั้นกับน้องจับคู่คนนี้กับน้องไม่มีนะคะปิมดูจากศาสตร์ของปิมหลักการของปิมจริงๆนะคะก่อนที่ปิมจะเฉลยว่าสมพงษ์หรือไม่สมพงษ์นะคะปิมจะขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับศาสตร์ของปิมนิดนึงนะคะศาสตร์ของปิมเนี่ยปิมดูดวงสมพงษ์นะคะถึง6จุด
ปิมจะดูว่าแบบดาวของคุณจองกุกกับคุณลิซ่าเนี่ยเขามีแบบความสัมพันธ์อะไรยังไงนะคะ ดาวนี้สัมพันธ์นี้อะไรยังไงประมาณนี้นะคะ
โดยถ้าหากมีความสัมพันธ์มากกว่า3จุดนะคะ ก็จะแปลว่ามีดวงสมพงษ์กันค่ะ3จุดขึ้นไปเนี่ยคือมีดวงสมพงษ์กันค่ะแต่ถ้าหากน้อยกว่า3จุดคือ2จุด1จุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถือว่าไม่สมพงษ์กันนะคะแต่ถ้าอยู่ในระดับที่3จุดก็สามารถที่จะคบกันไปได้แต่ว่าต้องมีการปรับตัวฝืนตัวเองกันมากหน่อยนะคะซึ่งจากที่ปิมดูแล้วนะคะปิมประเมินแล้วเนี่ยดวงของคุณลิซ่านะคะและคุณจองกุ๊กเนี่ยมีดวงสมพงษ์กัน มากถึง4จุดค่ะเย้
ฟินอีกแล้วทุกคน ดีใจด้วยนะคะ กับคนที่เป็นสายจองกุกลิซ่าจองกุกลิซ่าลิซ่าจองกุกนะคะโอ้ยนอนหลับฝันดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ปิมจะขออธิบายคร่าวๆนะคะว่าแบบส่วนไหนที่จะเข้ากันและไม่เข้ากันนะคะส่วนที่เข้ากันนะคะก็คือเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะไปทิศทางเดียวกันนะคะเป็นคนที่แบบมีความอ่อนหวานมีความแบบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เรื่องการเงินความรักนะคะก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะมีการช่วยเหลือเรื่องการเงินกันได้อย่างดีนะคะไม่มีการแบบดึงลงกันนะคะหมายถึงแบบใครต้องไปช่วยใครมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เรื่องทัศนคติก็ไปในทิศทางเดียวกันค่ะส่วนเรื่องที่ดูแล้วจะขัดกันไม่เข้ากันนะคะอย่างแรกคือเรื่องตัวตนนะคะแบบนิสัยแบบโดยรวมๆนะคะอาจจะมีการขัดกันนิดนึงนะคะด้วยความที่แบบลัคนาเขานะคะเป็นลัคนาที่เป็นมุมเป็น8ต่อกันนะน้องลิซ่าเป็นคนลัคนาราศีมีนนะคะส่วนคุณจองกุ๊กนะคะเป็นคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเขาก็จะเป็น6เป็น8ต่อกันนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่ทิศทางที่ นิสัยแบบโอ้ยเข้ากันได้อย่างดีนะคะมันก็จะมีจุดที่ต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกันและอีกเรื่องนึงค่ะคือเรื่องคำพูดค่ะอาจจะแบบพูดแบบนี้แล้วอีกคนนึงรับมาแล้วไปแปลอีกแบบนึงมันก็จะไม่ค่อยเข้ากันไม่ค่อยแมทกันเท่าไหร่ค่ะมันก็จะมีคำพูดขัดกันนิดนึงนะคะพูดไม่ค่อยเข้าหูกันนิดนึงค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปิมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ปิมประเมินสิ่งที่ปิมคิดสิ่งที่ปิมคาดการณ์เนี่ยมันถูกต้อง 100% นะทุกคนอันเนี้ยมันคือการคาดการณ์ไงหมายความว่าแบบเราไม่รู้เวลาเกิดของน้องลิซ่าด้วยและไม่รู้เวลาเกิดของ คุณจองกุกด้วยปิมก็เลยไม่สามารถที่จะมาบอกว่าแบบเนี่ยมันคือ 100% คือทำไมปิมต้องพูดเพราะว่า อย่าเอาเป็นจริงเป็นจัง
เอาเป็นแค่สนุกสนุกบันเทิงบันเทิงดูคลายเครียด ดูแบบชุ่มชื้นหัวใจสำหรับสายนี้นะคะ คนที่ชอบจองกุกลิซ่าแบบลงเรือลิซ่าจองกุกนะคะ ก็ดูให้มันแบบสนุกสนานน่ารักนะ ดูแล้วอมยิ้มกันไปนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปิมด้วยนะแล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะยังไงแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ บาย